ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เปิดใบคะแนนกรรมการ 3 ท่านเห็นเอกฉันท์ สินสมุทรแต้มนำรีเกียน ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pk24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ระเบิดความมันกันไปแบบสะใจสำหรับศึก ONE ลุมพินี 9 เมื่อวันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมา ณ สนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา โดยเฉพาะคู่เอกในรายการอย่างอควาแมนแดนสยาม สินสมุทร กลิ่นมี ที่กลับมารีแมตช์ชิงเข็มขัด ONE มวยไทยรุ่นไลท์เวท 155-170 ปอนด์จากรีเกียน เออร์เซล ที่ได้เข็มขัดเส้นนี้ไปเมื่อครั้งก่อน แม้ในไฟต์นี้สินสมุทรจะกระชากเข็มขัดแชมป์จากมือของรีเกียนไม่สำเร็จ โดยการแพ้น็อกไปอย่างน่าเสียดายในยกที่ 4 แต่หลังจากนั้นได้มีการเปิดเผยใบคะแนนหลังจบเกม ปรากฏว่ากรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง 3 ท่าน เทใจให้คะแนนสินสมุทรนำมาตลอด 3 ยกอย่างเป็นเอกฉันท์ โดยตลอดทั้ง 3 ยกปรากฏว่าคะแนนของสินสมุทรนำรีเกียนทุกยก จนถึงยกที่ 3 สินสมุทรทำแต้มนำอยู่ที่ 30 ต่อ 27 แสดงให้เห็นว่าสินสมุทรทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมสมกับที่ตั้งใจเตรียมตัวมาอย่างดี และมีโอกาสคว้าเข็มขัดสูงมาก แต่น่าเสียดายที่สุดท้ายพลาดท่าถูกรีเกียนซัดหมัดเข้าลำตัวเต็มแรง จนลุกขึ้นมาสู้ต่อไม่ไหว โดนชนะน็อกไปอย่างน่าเจ็บแสบในนาทีที่ 1.17 ของยกที่ 4 ส่งให้รีเกียนรั้งเข็มขัดแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นไลท์เวทไว้อย่างเหนียวแน่น พร้อมรับโบนัสก้อนโตจากบิ๊กบอสชาตรีไปถึง 1.75 ล้านบาท แฟนกีฬาสามารถติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของ ONE ได้ที่ Facebook ONE Championship และ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ